กระรอกน้อยครับ ลุงหลอดมาเอาเก้าอี้อยู่รถ ดูมุมไกลครับ กระรอกน้อยครับ บนฐาน มัดเด็ดไหลอีกหนึ่งบัตรครับ ไฟบ่เข้าหลอดครับ ลุงหลอดมาทันพอดีครับ เดินเข้ามามุมเก่าแล้วครับ ทีรี่ครับ โอ้ย ไปได้ดีครับ เสียงคำราม กระรอกน้อยที่เด็ดมัดเด็ดของลุงหลอดครับ ล้างไปครับ กำลังล้างไป เบียด เบียด เบียดแล้ว เบียดแล้ว เบรกติดเรียบร้อยครับ โอ้โห รอลุ้นกันไปครับ ติดแล้วนะครับ เอาใจซอยกระรอกน้อยครับ วางได้เบาเลยสูง โอ้โห ดูดนมเลยครับ เบาเสยครับ เบาแต่ว่าทันมี
มาพี่ที่บ้าน
เห็นมาตาเนี่ยตาบังนี่ซื่อ เขาเห็นตาบังนี่ซื่อ เพื่อสิมาฮอดพี่นะ 400 เขาไม่เห็นมันลงรถเราเนี่ยแถวๆ โอ้ยหมานแท้
สูงเบานะครับ เบาดีเบาดีแล้วครับ 200 ผ่านไป มองหาเลข 400 เลยครับ รอลุ้นกันครับ อยู่ไกลครับ
หาเลข 400
400 ผ่านไป
เป็นหยังธรรมดาล่ะ ลงไปเลย
กระรอกน้อย 455 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ